สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้มาชมแปลงติดคอนกรีตนะคะ แปลงติดคอนกรีตถนน2เลนรถวิ่งผ่านตลอดนะคะ แปลงนี้ ห่างถนนลาดยางตรงนี้ ประมาณ300 เมตรนะคะ พื้นที่สีเขียวอยู่ใกล้เคียงนะคะ ลูกค้า ไม่มี โรงงานนะคะ ไม่มีฟาร์มเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ วันนี้ทีมงานเรามาถ่ายโดรนนะคะ เพื่อที่จะดูวิวมุมสูงนะคะ ถนนคอนกรีต2เลนนะคะ ลูกค้า อันนี้แปลงด้านในนะคะ เราแบ่งขาย200 ตารางวาถึง1ไร่นะคะ ราคาแปลงนี้ฟรีล้อมรั้วนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่เราจัดให้นะคะ โปรโมชั่นแถมฟรีล้อมรั้วราคาตามผังนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นราคาตามผังให้นะคะ ลูกค้า อันนี้สวยงามนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านใกล้เคียง ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่อง น้ำไฟเราขยายเขตให้นะคะ ผ่านหน้าแปลงทุกแปลงนะคะ ค่ะแวะมาชมได้นะคะ ลูกค้า ที่อำเภอหนองหญ้าไซนะคะ จังหวัด สุพรรณบุรีนะคะ
It's crazy when